สวัสดีครับผมธรรมชาติภูมิยั่งยืน ประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่โคกระบือหมู่ 8 ตำบลไร่ขี ทำเกษตรและประสบปัญหา เรื่ององค์ความรู้ไม่รู้จักตนเอง ปลูก ไม่งาม ขาดรายได้ไม่ประสบความสำเร็จครับเกิดความล้มเหลว เลยได้รับคำแนะนำจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้รวมกลุ่มกัน เพื่อเข้าถึงการช่วยเหลือสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ครับเราจึงรวมกลุ่มกับเกษตรกรในชุมชนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคกระบือ หมู่ 8 ตำบลไร่ขีสินค้าหลักของกลุ่มเราตอนนี้จะเป็นไก่ไข่ครับไก่อารมณ์ดีครับจุดเด่นของสินค้าเราที่เราขายดีอ่ะเพราะความสดใหม่ครับความใหญ่ไข่ธรรมชาติทำไมถึงบอกว่าสดใหม่ใหญ่ไข่ธรรมชาติ ไก่ของเราไก่เราเลี้ยงเองปริมาณไม่มากครับเราเลี้ยง แบบลดต้นทุนใช้แหนแดงลดต้นทุนได้ 30% ครับเลี้ยงแบบปล่อยทำให้ไข่ดกใบใหญ่ไข่แดงเปลือกหนาสวยครับเพราะไก่เราสุขภาพแข็งแรงจึงทำให้ไข่ของเรามีคุณภาพดีครับผมสินค้าอีกตัวหนึ่งของในกลุ่มเราก็คือสินค้าจากการแปรรูปโคครับเป็นเนื้อแดดเดียวปัจจุบันก็ขายในชุมชนและก็ในออนไลน์ครับ ขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 ที่ให้การสนับสนุนดำเนินธุรกิจด้วยเครือข่ายหน่วยงานและผู้ให้บริการธุรกิจอุตสาหกรรม RISMEP สนับสนุนส่งเสริมให้คำแนะนำ การทำแผนธุรกิจชุมชน การแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า เพื่อทำตลาดออฟไลน์ออนไลน์และอีกตัวหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ดินและน้ำ ให้การปรึกษาแล้วเราก็นำ มาปรับใช้ในกิจกรรมในธุรกิจของกลุ่ม
ดิฉันอริยพร อำนาจสรเดช ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ดูแลพื้นที่ทั้งหมด 4 จังหวัดในอีสานใต้นะคะ ได้แก่อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษค่ะ ในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 นะคะ ก็ผ่านเครือข่ายที่เรียกว่า RISMEP นะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือแนะนำผู้ประกอบการเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการด้านการบัญชีนะคะด้านการตลาดนะคะ แล้วก็ด้านการผลิตนะคะ และด้านการส่งเสริมเครื่องทุ่นแรงต่างๆนะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความสามารถในการเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะ ต่อไปค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวคำปิ่นพิมพรเป็นผู้จัดการธนาคาร SME D Bank นะคะ เป็นที่ปรึกษา DBSP ของ RISMEP จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการนะคะ
มาริวันแซ่อุ้ยจากโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ส่งเสริมเรื่องการผลิตพืชอย่างยั่งยืนในการวิเคราะห์ยีนปุ๋ย พืช น้ำและสุขภาพพืชค่ะ
ผมนายอารามสัมภวงศ์มาจากสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดอำนาจเจริญ ส่งเสริมแนะนำเกี่ยวกับการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ ปัจจัยการผลิตต่างๆครับ
ผมนายอาทิตย์โสมน้อย มาจากบุญยิกาฟาร์ม ผู้ก่อตั้งมหาอำนาจกาแฟ ส่งเสริมเรื่องการสร้างแบรนด์เรื่องการตลาด
ครับจากบริษัทสตีฟออร์แกนิกจำกัด และสตีฟออร์แกนิกฟาร์ม ส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจเกษตรชุมชน แล้วก็เกษตรอินทรีย์ครบวงจร เรื่องแผนธุรกิจ ชุมชนนะครับหรือ CBMC เชื่อมโยงจาก การเกษตรรายคนสู่วิสาหกิจชุมชน แล้วก็สู่บริษัทจำกัดต่อไปครับ
ผมณชัยสันตวงศ์ครับผู้ช่วยสัตวแพทย์งานผสมเทียมโคกระบือ และเกี่ยวกับดูแลสุขภาพสัตว์ ทำเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาโปรไบโอติกในการแปรรูปสำหรับวัตถุดิบผสมอาหารสัตว์ครับ
สวัสดีค่ะ ออฟวีนาสิงหวระนะคะ จากหจกนะคะ Royal Survey and Business ค่ะ ก็ให้การส่งเสริมในเรื่องของการส่งเสริมแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกรนะคะ ที่ต้องการที่จะขยับผลิตภัณฑ์นะคะ ให้เป็นสินค้า Modern Trade ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริวัลเจริญชัยนะคะ มาจากหน่วยงานห้างหุ้นส่วนจำกัด NPV Move ส่งเสริมเรื่องบัญชีและการเงิน
บุญส่งนนททิ จากหจก Stronger Inter Group ส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายด้านการตลาดออนไลน์ครับ